กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะหรือว่าใครอยากพูดคุยสดๆก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนดีกว่าวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ12 ราศีภาพรวมต้องระวังอะไรกันบ้างชาวราศีมังกรวันนี้เรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะคะอย่าทำอะไรที่เกินตัวค่ะเพราะไม่งั้นก็อาจจะทำให้เกิดการขัดข้องได้นะคะส่วนในเรื่องของการงานต้องมีความมุ่งมั่นคิดอะไรก็ตามลงมือปฏิบัติอย่าเปลี่ยนแปลงนะคะเน้นโทนสีฟ้าหลีกเลี่ยงสีเทาค่ะชาวราศีกุมนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ให้เตรียมความพร้อมเอาไว้ให้ตลอดนะคะเน้นโทนสีเหลืองหลีกเลี่ยงสีน้ำตาลค่ะ ชาวราศีมีนนะคะเรื่องของงานยอมเสียเวลาในการวางแผนก่อนจะลงมือทำดีกว่าลงมือทำไปแล้วทุกอย่างกลายว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าผิดแผนได้นะคะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้พร้อมด้วยค่ะเน้นโทนสีขาวหลีกเลี่ยงสีควันบุหรี่ ชาวราศีเมษนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทอง อย่าหวังพึ่งพาคนอื่นหรือว่าให้คนอื่นดูแลในเรื่องของสิทธิประโยชน์หรือว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครวันนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะที่สำคัญดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยเจ็บป่วยรีบตรวจเช็คร่างกายอย่าปล่อยเอาไว้ให้มันเรื้อรังนะคะเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีบลอนด์ทองค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้ในเรื่องของการเงินนะคะวันนี้ต้องรู้จักรู้คุณค่าของเงินแต่ก็อย่ามากจนเกินไปจนกลายเป็นความเห็นแก่ตัวทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีด้วยนะคะเน้นโทนสีชมพูหลีกเลี่ยงสีแดงค่ะชาวราศีเมถุนนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทอง มีโอกาสพบเจอกับการหลอกลวงถูกหลอกถูกโกงทั้งเรื่องของรายรับหรือแม้กระทั่งเรื่องของสิทธิประโยชน์เองก็ตามฉะนั้นวันนี้อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะเน้นโทนสีฟ้าหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะวันนี้ในเรื่องของงานถ้าช่วยเขาแล้วตัวเองลำบาก แล้วก็ต้องรู้จักปฏิเสธกันบ้างนะคะเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองให้รัดเข็มขัดให้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายหรือว่าการลงทุนเองก็ตามนะคะเน้นโทนสีเหลืองเข้มหลีกเลี่ยงสีแดงค่ะ ชาวราศีกันนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้อาจจะต้องพยายามทำทุกอย่างเข้าออกให้ไวตรวจเช็คข้อมูลให้ดีเรื่องของการลงทุนหรือว่าใครที่ค้าขายอยู่เนี่ยวันนี้ให้มองกำไรระยะสั้นเอาไว้ก่อนนะคะเน้นโทนสีกรมท่าหลีกเลี่ยงสีเทาค่ะ ชาวราศีตุลนะคะวันนี้เรื่องงานคนที่มีปัญหามานานรอให้เวลาเป็นตัวช่วยในการคลี่คลายฉะนั้นอย่าไปเร่งอย่าไปรีบนะคะทุกอย่างรอเวลาจะดีกว่าส่วนเรื่องของหัวใจวันนี้คนที่มีคู่ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากันก็สามารถปรับพูดคุยกันได้เน้นโทนสีบรอนซ์เงินหลีกเลี่ยงสีน้ำตาลค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะวันนี้ระวังเรื่องของสุขภาพนะดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของหัวใจวันนี้คนโสดมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนที่มีตำหนิหรือว่าคนที่ผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วแต่ว่าก็ต้องดูให้ดีว่าเขายังมีพันธะอยู่หรือเปล่าเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีควันบุหรี่สุดท้ายชาวราศีธนูค่ะวันนี้ในเรื่องของงานหลายองค์ประกอบนะค่อนข้างเอื้อให้งานสำเร็จฉะนั้นวันนี้วางแผนอะไรก็ตามลงมือปฏิบัติทำทุกอย่างตามแบบแผนนะคะเน้นโทนสีบรอนซ์เงินหลีกเลี่ยงสีดำค่ะนี่คือภาพรวมของ12ราศีกับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้หลายราศีต้องเตรียมตัววางแผนนะคะกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามฉะนั้นวางแผนเอาไว้ก่อนดีที่สุดส่วนใครฟังไม่ทันเข้าไปทวนซ้ำกันได้ที่ Facebook Fanpage เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันที่ Miracle Channel TV นั่นเองนะคะส่วนตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนนะคะพิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลวันวันที่เดือนพศเวลาเกิดแล้วก็คำถามส่งมาที่ 4221606 อย่าลืมนะคะส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนส่วนใครต้องการตรวจสอบเฉพาะเลขบ้านทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามานะมากันที่
จ้ะ
SMS กันต่อเลยค่ะ คุณพันธยุทธนะคะ16 พฤษภาคม 2533 ค่ะเวลาเกิด ตี 4:38 นาทีฟ้าสว่างเป็นวันพุธโสดอยู่ค่ะคู่แท้จะเจอตอนไหน
ตอนนี้ย่าง25นะคะ ต้องเตือนเลยย่าง26เนี่ยถึงจะมีเข้ามาก็ไม่ต้องรีบร้อนของคุณเนี่ย27 28มีโอกาสลงตัวอย่างจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวนะครับฉะนั้นปีเศษนี้รอนิดหนึ่งนะคุณพันธยุทธ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณน้องนะคะ26 ธันวาคม 2533 ค่ะเวลาเกิด 10:29 น.พุธกลางวันจะลาออกจากงานหลังปีใหม่จะได้งานใหม่เดือนไหน
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ออกหลังปีใหม่ก็เข้าย่าง25จริงๆอย่างที่ผมเน้นย้ำอยู่เสมอแหละในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคือถามว่าเกณฑ์งานย่าง25เนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานไหมก็ตอบว่ามีแต่ผมไม่อยากที่จะให้ออกก่อนที่จะมีสิ่งใหม่รองรับ นะมันหลายเหตุปัจจัยแหละเอาเป็นว่าทำคู่ขนานไปก่อนได้ไหมระหว่างการทำงานเดิมกับการหางานใหม่ เราให้มันได้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนแต่ถ้ามันเป็นไฟบังคับเช่นหมดเทอม หมดสัญญาจะต้องออกไม่ว่ากันนะเกณฑ์งานย่าง 25 มีโอกาสจะได้เริ่มแต่ฝากทำบุญเสริมหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนะคุณน้องก็คือให้คุณถวายสังฆทานพร้อมกับ อุปกรณ์ทำความสะอาดโชคดีนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณพิรุณลักษณ์นะคะ 13 พฤษภาคม 2508 ค่ะ เวลาเกิด 17:57 น.วันพฤหัสบดี การเงินค่ะ
ตรงกับวันพฤหัสบดี คิดอยู่แล้วก่อนจะตั้งดวงนะอยากจะรู้ว่ากระดุมพระกับทานังเป็นอะไรและแล้วก็เป็นกาลีทั้งคู่เป็นปีที่เหนื่อยยากมาก ถึงจะมีเงินเข้าก็เป็นเงินผ่านมือนะครับแล้วก็หาตังลำบากให้ชีวิตสัตว์เดือนละ10ตัวเลือกแหล่งที่ซื้อเลือกแหล่งที่ปล่อยนะครับอดทนรัดเข็มขัดแล้วเข้าช่วงย่าง51หรือย่าง51เนี่ยสภาพคล่องจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือคือดีขึ้นครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณสุนทรนะคะ เกิดวันที่ 30 พฤษภาคม 2508 บอกว่าเกิดช่วงเช้าวันอาทิตย์
จ้ะ
ทำโรงกลึงจะรวยไหมคะ
ลักษณะ ผมเองก็ไม่ทราบในดีเทลนะแต่ในความเข้าใจของผมว่าถ้าเป็นลักษณะงานกลึงเนี่ยหนึ่งส่วนใหญ่เป็นงานเหล็กเป็นงานชิ้น และลักษณะงานคงจะต้องมีการขึ้นรูป การดัดแปลง จากตัว raw mat เดิมนะฉะนั้นถ้ามีการแก้ไขดัดแปลงดีไซน์ออกแบบสมรูป อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการพยายามไปสับงานต่อจากเจ้าใหญ่ๆรวมถึงถ้าเป็นไปได้นะครับในแง่ของสถานที่ตั้งเนี่ยไม่ควรจะอยู่ติดถนนใหญ่โดยตรงนะอาจจะลึกเข้าไปจากถนนเมนแต่เป็นทำเลที่เหมาะสม อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ฝากไว้พิจารณาถ้าเป็นธุรกิจในเรื่องของเหล็ก ถ้าพูดกันถึงเหล็กเป็นแท่งเหล็กเป็นเส้นเลยเนี่ยไม่ใช่เป็นลักษณะเหล็กที่เป็นงานชิ้นความจริงในพื้นชะตาก็ถือว่าเด่นนะลองดูครับมันคาบเกี่ยวกันแต่ภาพรวมใช้ได้ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขที่ผมเรียนจะสมรูปครับ
SMS ต่อมาค่ะ
นิดนึงจ้ะขอโทษ แต่ถ้ายังไม่ได้ถ้าคำถามคือยังไม่ได้เปิดเนี่ยปีนี้ดาวอาชีพเสียอยู่นะยังไม่ให้ทำในช่วงอายุย่าง50รอเข้าย่าง51ค่อยว่ากัน จ้ะ
มากันที่ SMS นะคะ คุณวิชพล 7 พฤศจิกายน 2517 นะคะ เวลาเกิด 11 นาฬิกาวันพฤหัสบดี สุขสันต์วันเกิดด้วยนะ วันนี้วันเกิดนะคะ
วันนี้หลายคน
ค้าขายอะไรดี แล้วก็เรื่องของสุขภาพ
ตรงกับวันพฤหัสบดีถูกต้องนะจ๊ะ ถ้าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพดีนะครับ ทำสวนสมุนไพรเปิดร้านขายยานะครับ ทำนวดแผนโบราณ ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องสังฆภัณฑ์รวมถึงการเป็นครูอาจารย์ที่ปรึกษา ถ้าคุณมีศักยภาพนะครับ อีกอันหนึ่งถ้าคุณสนใจที่จะศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ก็ถือว่าดี กลุ่มที่2กลุ่มนี้ให้น้ำหนักดีกว่ากลุ่มแรกเล็กน้อยด้วยนะครับร้านหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์เครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนสุขภาพเนี่ยควรตรวจร่างกายเป็นประจำนะเพื่อเฝ้าระวังและที่สำคัญเน้นนะฮะลำไส้การขับถ่ายผิวหนัง ภูมิแพ้ ทางเดินหายใจรวมไปถึงการทำงานของพวกระบบประสาทเมื่อสูงวัยขึ้นนะครับ
เลขบ้าน 73 ค่ะ
อังคารเสาร์เป็นคู่แตกหักก็ต้องบอกว่าไม่ดี อันนี้ให้ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่เลข7
SMS ต่อมาค่ะ คุณกำธรนะคะ เกิดวันที่ 8 มีนาคม 2514 ค่ะ เวลาเกิดบ่าย 3:20 น.วันจันทร์ถามการเงินโชคลาภแล้วก็การงาน
งานมีโอกาสจะมี1ระวังคนใกล้ชิด2ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นนายโดยตรงหรือไม่ก็ตามที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ย บุรุษเองก็ไม่ค่อยดีคือพูดง่ายๆระวังมีปัญหากับคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าเทียบเท่าเพื่อนร่วมงานก็ใช่แล้วก็งานมีโอกาสที่จะเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถ้าทำธุรกิจเองเนี่ยก็ปีนี้ในแง่ของผลประกอบการก็ไม่สู้จะดีสักเท่าไหร่นะครับเน้นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและหลักการทำบุญเสริมในช่วงย่าง44นั้นให้คุณโละพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มเก่าๆเนี่ยไปบริจาคให้กับคนที่เขายากไร้นะครับการเงินก็ ใกล้เคียงกับเรื่องงานนะก็ต้องบอกว่าติดขัดพอสมควรโดยเฉพาะช่วงปลายปีนี้ครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณตั้มนะคะ 4 มกราคม 2505 ค่ะ เวลาเกิด 8 ถึง 9 โมงเช้าวันพฤหัสบดี อาชีพก่อนเลยแล้วกันเนาะ บอกว่าตอนนี้ ชงกาแฟขายอยู่ที่เชียงใหม่
จ้ะ
ถ้าเพิ่มคั่ว แล้วขายเมล็ดกาแฟด้วยดีหรือเปล่า
สักครู่นะครับ ในแง่ของ ถ้าเป็น ของกิน นะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มเนี่ยในพื้นชะตา ถ้ามีการแปรรูป ถ้ามีการขายสินค้าที่มีลักษณะของการแปรรูปด้วยก็จะยิ่งสมรูปมากขึ้นนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือในเรื่องของสถานที่ตั้งเนี่ย ก็ไม่ควรอยู่ติดถนนใหญ่เช่นเดียวกันและในแง่ของ Product ที่คิดอยากจะทำเพิ่มเนี่ย ก็ควรที่จะเน้นขายส่งเป็นหลักให้ได้ นะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้ เน้นขายส่งนะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ ระยะเวลา ความจริงในช่วงตอนนี้ย่าง53 54ที่กำลังจะมาถึงยังไม่อยากให้ลงทุนหรือขยับอะไรมากความจริงสิ่งสำคัญก็คือลองดูนะถามตัวเองเอาง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นในหมวดหมู่เดียวกันนะถ้าคิดว่าสิ่งเดิมที่ทำมันดีอยู่แล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าแตกลาย ทำ Product เพิ่มก็จะให้ผลที่ใกล้เคียงกัน
เมื่อสักครู่ถามสีกระเป๋าสตางค์ด้วย
สีกระเป๋าสตางค์ก็ให้ใช้เสริมสตางค์โดยตรงนะฮะก็ใช้สีทอง คงไม่มีเนาะสีแดง นะครับสีเลือดหมูฟ้าน้ำเงินเขียวใช้ได้ครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณพุทธนะคะ เกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2514 ค่ะ เวลาเกิด 7:20 น.วันพุธ ทำของมีค่าในบ้านหาย จะเจอไหมคะ น่าจะอยู่บริเวณไหน แล้วก็ดวงชะตาโดยรวมด้วย
จ้ะ 9:27 28สักครู่ครับ ยามจันทร์วันนี้วันศุกร์ เอาอย่างนี้ ให้ลองย้อนกลับ ไปหาในสถานที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง นะคือหรือแม้กระทั่งหาแล้วก็ให้ไปหาซ้ำนะให้กลับไปยังบริเวณสถานที่ที่เคยหาที่ที่เราดูแล้วเนี่ยให้กลับไปย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คือในบ้านนี่แหละนะทั้งอาณาบริเวณเน้นสถานที่ที่คิดว่าดูแล้วแล้วไม่เจอ อันนี้ไปทวนซ้ำนะครับ
มาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
จ้า
นายรัตน์ค่ะ
คุณนยรัตน์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
จ้า
16 กุมภาพันธ์ 2505ค่ะปีขานค่ะ
จ้ะ กี่โมงคะ
เช้ามืดวันศุกร์ค่ะ
16 กุมภาพันธ์ 05
ค่ะ
เช้ามืดนี่กี่โมงคะประมาณ
คุณแม่บอกประมาณตี 5กว่าๆค่ะ
ตี 5กว่าๆนี่เลยตี 5:30ไหมใกล้6 โมงหรือยัง
คุณแม่ไม่ได้บอกขนาดนั้นบอกว่าตี 5กว่านะคะพอสักพักหนึ่งก็สว่างอะค่ะ
อ๋อ พอสักพักหนึ่งก็สว่างก็แสดงว่าอาจจะยังไม่สว่างใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวลองสอบดวงกันดูนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ปฏิทินเนี่ยตรงกับวันศุกร์ นะปฏิทินตรงกับวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ
ผมจะลองสอบถามดูนะถ้าเป็นประเด็นแรกเนี่ยถ้าเป็นวันศุกร์คุณมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องกับพวกสายตาความดันหรือว่าระบบเลือดบ้างไหม
เป็นไมเกรนอยู่ค่ะ
ไมเกรนล่ะเดี๋ยวนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นอกจากไมเกรนแล้วมีปัญหาสุขภาพอะไรอื่นอีกฮะตอนนี้ปวดหลังไหมครับ
ปวดหัวเข่าค่ะ
หัวเข่า
เพราะหลังก็มีนิดหน่อยแต่ว่าเป็นที่หัวเข่านั่งคือยองๆไม่ได้อะค่ะ
ก็คือโรคกระดูกเนี่ยชัดนะอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยไอ้บริเวณที่บอกว่าปวดไมเกรนเนี่ยจริงๆแล้วมันปวดขมับปวดกระบอกตาด้วยไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาใหม่นะและตอนนี้มีปัญหากระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิดบ้างไหม เพื่อนฝูงพี่น้อง
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ และสุดท้ายที่จะเช็คนะครับก็ ด้วยพื้นชะตานะด้วยพื้นชะตาเนี่ย เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรมีปัญหาเรื่องการออมไหมฮะ เงินทองรับซ้ายจ่ายขวาไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคฮะถ้าดูจากลักษณะปัญหาสุขภาพนะครับก็น่าจะเป็นเกิดใกล้ๆ6
ค่ะ
โมงแล้ว
จ้ะ
และปีนี้บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยถ้าไม่ได้มีเกณฑ์โยกย้ายปรับปรุงก็อาจจะมีสิ่งที่ต้องซ่อมแซมชำรุดโดยเฉพาะบริเวณห้องน้ำมีอะไรชำรุดบ้างไหมครับ
อ๋อต่อเติมหมดแล้วค่ะพอดีต่อเติมหน้าบ้านห้องน้ำก็ทำแล้วค่ะ
ก็คือเติมในช่วงปีนี้ถูกไหมล่ะในช่วงย่าง54นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นก็ใช่แล้วล่ะเป็นคนวันศุกร์อ่ะมาถามอะไรเชิญ
เออก็คือลัคนาอะไรคะ
เกิดจังหวัดอะไรคะ
เกิดที่สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนี่แม่กลองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแม่กลองค่ะ
ครับเกี่ยว1 ชั่วโมง มีโอกาสเป็นได้2ราศีนะจากข้อมูลในเรื่องของระยะเวลาที่เกิดแต่ดูแนวโน้มคุณเกิดน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้สว่างมากแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับก็น่าจะเป็นลัคนาราศีมังกร
ค่ะค่ะ มังกรนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะและการงานล่ะคะอาจารย์ตอนนี้หนูเปิดร้านซักรีดอยู่อะค่ะ
ซักรีดแต่ผมถามแบบนี้ คุณเกิดจังหวัดอะไรฮะ
เกิดสมุทรสงครามค่ะ
แล้วทุกวันนี้ก็ทำที่สมุทรสงคราม
ไม่ใช่ค่ะตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
อันนี้จะเป็นจุดตัดที่บอกในเรื่องของข้อมูลวันเดือนปีเกิดเลยคือในแง่ของอาชีพที่ทำเนี่ยถือว่าพอเลี้ยงชีพได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ได้ค่ะใช่ค่ะ
ถือว่าผลประกอบการดีผมใช้คำนี้เลยดีกว่าจะได้ชัดเจน
ค่ะค่ะค่ะ
นะฉะนั้นชัดเจนคุณเป็นคนวันศุกร์แน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจซักรีดที่ทำแล้วถ้าคุณทำต่างถิ่นกำเนิดเนี่ยถือว่าสมรูปและผลประกอบการในระยะยาวดีก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอะไร
ค่ะค่ะแล้วก็ทะเบียนเลขที่บ้านนะคะ244ค่ะอาจารย์
สี่
244
ฝากนิดเดียวบางทีเราจะใจอ่อนใจดีจนเกินไปทำบุญกับคนไม่ขึ้นจะช่วยเหลือใครดูให้ดีนะครับก็ให้ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเพียงแต่ว่ามีจิตใจที่หนักแน่นหน่อยเพราะดาวเลข4เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวเป็นสุภเคราะห์เหมือนกัน
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ทะเบียนรถค่ะ8419ค่ะอาจารย์
8419คู่หน้าไม่ดีเป็นคู่ศัตรูนะครับให้ใช้น้ำพระพุทธมนต์ใช่ให้ใช้น้ำพระพุทธมนต์เนี่ยแตะที่เลข8
84 เหรอคะ ค่ะ
จ้ะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
หนูจะดูนิดนึงพอดีหนูเอาหลานมาเลี้ยงพอดีพ่อแม่เขามาแยกกันแล้วก็คุณยายเขาเสียก็คือพี่สาวหนูเองอะหนูมาเลี้ยงเขาปีงูใหญ่นะคะอาจารย์
ครับครับ
เกิดวันที่20 เมษายน 2543ค่ะเกิดเวลา
เดี๋ยวนะคะ
18 นาฬิกา
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆ
20 เมษา25เลยนะคะ
43
2543ค่ะ
2543กี่โมงคะ
16 นาฬิกา 6 นาทีค่ะ
16:06 น.
เกิดวันพฤหัสค่ะ
วัน ค่ะ
วันพฤหัส
ปีงูใหญ่
อ่าฮะอ่าฮะ
หนูจะเลี้ยงเขาได้ไหมคะอาจารย์เขาจะเป็นยังไงคะ
คือในแง่ของ ก็ต้องผมเรียนอย่างนี้แล้วกันว่าในแง่ของตัวของคุณเองเนี่ยในเรื่องของบริวารบุตรหลานเนี่ยบางทีก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ นะถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะอุปการะเลี้ยงดูก็ขอให้ทำให้เต็มที่แต่อย่าไปคาดหวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปคาดหวังอีกหน่อยอาจจะห่างกัน
ค่ะแล้วโชคลาภมีไหมคะอาจารย์
ด้วยพื้นดวงไม่เด่นเลยครับแต่ยังโชคดีที่คุณทำอาชีพที่ถูกโฉลกอยู่แล้ว
อ๋อค่ะแล้วพอดีน้องเขาฝากถามนิดนึงว่าเขาราศีอะไรเขาเกิดพุธกลางคืนนะคะเกิดที่กรุงเทพค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คืออีกคนนึงใช่ไหมคะ
เดือนสิงหา อะไรนะคะ
อันนี้คืออีกคนนึงใช่ปะคะ
ค่ะนี่คนเขาฝากถามเขาเคยถามเขาเคยโทรไปแล้วแล้วเขาไม่ได้ถามอะค่ะเขาเกิดปีมะแม่ค่ะเกิดที่กรุงเทพค่ะ
สุดท้าย
วันที่เท่าไหร่คะ
เกิดวันที่23 สิงหาค่ะ
พ.ศ.
2522ค่ะ
2522กี่โมงนะคะ
เกิดเวลา 5:30 ค่ะ
5:30 ฟ้าสว่างคือวัน
วันพุธค่ะเขาเกิดพุธกลางคืน
อย่างนี้ฟ้าสว่างต้องเป็นพฤหัสสิครับ
ใช่
ใช่ไหมเขาเป็นพุธกลางคืนใช่ไหมฮะ
ใช่เปล่าข้อมูลถูกเปล่า
ค่ะพุธกลางคืนค่ะ
ฟ้าสว่างต้องเป็นพฤหัสนะฮะก็ลัคนากรกฎ นะครับ
กรกฎนะคะ
ก็คุณนายรัตน์ก็ผมต้องขอขอบคุณนะที่ได้ ปันน้ำใจด้วยการ
ยินดีค่ะอาจารย์มีอาจารย์มีรายการดีๆที่จะบริจาคอีกก็จะร่วมด้วยนะคะ
ซื้อ นี่กับคุณนายรัตน์นี่ไม่ได้เดินทางมาด้วยแต่ก็ยังอุตส่าห์นะครับ
พอดีงานเยอะค่ะอาจารย์หนูก็เลยไม่สะดวกอะค่ะ
จ้ะก็ขอบคุณมากนะครับที่ปันน้ำใจผมก็ได้นำลูกปิงปอง ไปให้นะน้องๆที่โรงเรียนแล้วนะครับ
จ้ะ ยินดีร่วมด้วยค่ะอาจารย์
จ้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
มาต่อ SMS เนาะทะเบียนรถ8284ค่ะ
คู่หนี้สินนะ84เป็นคู่ศัตรูไม่ดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข8ทั้งคู่
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณสุรีพัฒน์ เกิดวันที่ 4 มิถุนายน 2507 เวลาเกิดนะคะ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาวันพฤหัสบดี
จ้ะ
ถามสุขภาพโชคลาภการเงิน
ก็เป็นวันพฤหัสถูกต้อง เลขบ้าน/1ชื่อเสียงถ่ายอาทิตย์นะครับแต่ว่าในเรื่องของโชคลาภปีจรย่าง51นี้ไม่เด่นและช่วงนี้พระศุกร์เสวยอายุครับให้ไปเช่าพระปางรำพึงมาบูชานะแล้วก็บริกรรมคาถาบูชาพระศุกร์ทุกวัน วันละ21จบจนถึงย่าง52นะครับวาโทโนอะมะมะวาจ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณบุญช่วยค่ะ 17 พฤษภาคม 2503 นะคะ เวลาเกิด 10:30 น.ถึง 11 น.วันอังคาร
จ้ะ
ถามโชคลาภการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของบุตรค่ะ
ตอนนี้ย่าง55 56เป็นห่วงนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือทำงานประจำก็ตามมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงระวังมีปัญหาถ้าคุณ ระวังจะมีปัญหาจากบริวารถ้าคุณมีลูกน้องบริวารนะครับแล้วก็ฝากระวังอุบัติเหตุด้วยหาโอกาสซื้อของมีคมเนี่ยถวายพระสงฆ์หลังวันเกิดส่วนโชคลาภไม่เด่นทั้ง2ปีบุตรก็เช่นเดียวกันอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจ นะครับเกี่ยวข้องกับบุตรหลานหลักการทำบุญเสริมที่เมื่อแนะนำสักครู่นี้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ทั้ง2เรื่องนะครับ
หลังในช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้รวมไปถึงเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีวันมงคลกันด้วยตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ